อุ้ยเร็ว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  สองตัวสองตัวยกสูงสูงเอาพี่รีบจับน้ำมา เดี๋ยวดูสิ โอ้ อุ้ยแล้วสองตัวเลยเนี่ยมาดูสิ โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้องนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู วันนี้ลุงบ่าวกับสาวปูก็พามาลงทะเลกันอีกนะพี่น้องนะวันนี้พามาหาจั๊กจั่นทะเลนะพี่น้องนะ ค่ะตามสาวปูกับลุงบ่าวไปดูกันนะพี่น้องนะ ไปค่ะ ได้ไหม เอามาเอามาเอามา ฮันน่ะติดแล้วเร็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 วยก ตั้งก็ตั้งเข้า ได้อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเจ้าดูที่ โอ้ ยกเลยน้ำขึ้น ได้ไหมอุ้ยได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตอนนี้ใส่ยาบ ใส่ยาบมันติดดี
ทำไมไม่ติดไล่ตัวถ้าแดงของมันน้อยนะ ได้ตัวใหญ่ไหมฮะน่ะเอามาตา
นี่ได้
ได้ ห้าใส่ยับยับอย่าห้าใส่แน่นแน่น ฮันละตั้งกัน เอายกกระหน่ำขึ้นนะไม่ ฮันน่ะ เอามาเลยเอามาเลย หน่อยว่างยีได้สักตัว ฮันน่ะลงไปเร็วอัน เฮ้ยเร็ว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  ช่องตัวช่องตัวยกสูงสูงเอาพี่รีบจับน้ำมา เดี๋ยวดูสิ โอ้ ฮันน่ะ ไม่ใหญ่ได้ไหมได้เนาะ
วันนี้ถึงว่าจั๊กจั่นจะมีน้อยแต่ก็หนุกนะพี่น้องนะ
ฮันน่ะข้าวแล้วตัวใหญ่ ฮึล้น
เห็นไหม อืม
อุ้ยได้สองตัวเลยนะมาดูสิ
ครับ นี่กัน นี่กัน
โอ้ โอ้ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว <laughs> ลงไปเลย <laughs> แก้วยอกมันขึ้นแล้ว
ได้ลูกไปเลยตัวนึง
จริงเหรอ <laughs> นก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  เร็วเร็วน้ำมา อู้ได้ไล่ตัวได้ไล่ตัว กี่ตัว
ยังไง
กี่มา
นี่
เอามาเอามา อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้กลอย
<laughs>
ไอ้ก้อนนั้น
ได้เยอะแล้วนะ หลายตัวแล้วนะ นั่นแหละตัวหนึ่ง สองตัวไหม
เดียว
นู่นตัวนู้นกัน
อันนี้ไม่เยอะนะอ๋อได้
ยาย ตัวนี้มีค่อยแดงๆด้วย เอาเร็วน้ำลงแรงเร็ว
อ๋อเลยครับ
โอ้ได้ได้
ข้างหน้าคุณนึกว่าไม่ได้เลย ได้สองตัว โอ้สามโอ้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เก็บมา
อืม โอ้โหไม่เยอะพูดกัน
สองเบื้องสัตว์ขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวผีขี้เยียบอ่ะ กดสัตว์ไปเยียบเอาข้างบน ฮันนะพี่กิ้งอะไรเดียน ตัวนั้นแหละตั้งเลยตั้งเลย ฮันน่ะฮันน่ะ
ได้ตัวนึง
<laughs> นี่แน่นี่แน่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยมีไข่ด้วย นั่นที่ซ้ำๆ <laughs> มันไปตั้งนานแล้ว ยกยกยก วู้เยอะแยะเลย
ไม่เยอะนะ
เอาเอาเอา
โอเคนี่เอาไหมเอาไหม
เล็กจัง เดี๋ยวนะ
โอ้ย ตัว
<laughs> พอได้กินแล้วแต่ว่า <laughs>
ตัวต้องตัว
ต้องตัวค่ะ นั่นตรงนั้นเมื่อกี้ก็ดำลบทรายอยู่เปล่า
ไอ้ ไอ้ได้ยัง ตัวน้ำจากว่าน้ำลงวันนั้นนั่นเนี่ย
<laughs> บางที่น้ำไม่ทันลงน้ำนู้นมันขึ้นมาเสียก่อน
อ่ามัน เดินรู้ล่างมันย้อนมาก่อน
ค่ะ
เออมันง่ายได้ อะไรไป อยู่ใส่ยา ใส่ยาปเราเย็บมันขึ้นดี ใส่เนียนเราเย็บมันไม่ใส่ไม่ยืนที โอ้ย ไม่ไม่ไม่รู้เลย
ฮะ
เอาได้ตัวนี้ตัวนี้ มันจะยืนที่ไหน ยืนที่ตัวตัวนี้ตัวนี้
ยก ฮันนะฮันนะ ที่ยกแรงเกินแล้วมันบัดลุด อุ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ นี่นะพี่น้องผลงานวันนี้ ได้ไม่เยอะนะพี่น้องนะ คลื่นมันไม่แรงนะพี่น้องนะมันเลยไม่มี ต้องมาวันที่คลื่นแรงนะพี่น้องนะ นี่ ต้องมาวันที่คลื่นแรงค่อยมามาห้าไหมพี่น้องเออ คลื่นแรงมันจะมีเยอะนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปนะพี่น้องนะ วันนี้ถึงว่าได้น้อยก็แต่ว่านุกนะพี่น้องนะไม่ยอมเดี๋ยววันหน้ามาห้าไหมพี่น้องเออก็บอกว่าต้องมาวันที่ว่า คลื่นลมแรงๆนะพี่น้องนะ จักรจันทร์มันจะมากแต่วันนี้มันคลื่นมัน มันไม่แรงมันก็เลยมีน้อยนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ